มานะครับ วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผม สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครลิงนะครับ หรือว่าหอคงที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับ ซึ่งมันมีอัปเดตมาใหม่เว้ย คือมันสุดยอดมากนะครับเพื่อนๆ คือถ้าเรายิงคน สมมติว่า skill เรามีใช่ไหมแล้วเรากดกดแบบเนี้ย แล้วเรากดยิงคนไปใช่ไหมแล้วมันจะ มันจะแบบกด skill ได้เรื่อยๆ ถ้าเรายิงคนตายนะครับ อ่า หรือว่าล้มนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับ skill ที่ผมใช้ตอนนี้ก็ผมอยู่โซนฟรีสไตล์นะครับผมนะ skill ผมใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขั้นตอนแรกผมจะซื้อปืนก่อนนะครับ เอาปืนก่อน ผมจะใช้เป็นปืนเอ่อ เอ็น เก้าสี่ นะ ปืนยิงยุงในตำนานนะครับ แล้วก็ปืนอะไรดีวะ ลูกซองควงก็ได้นะ แล้วก็ Desert ผมซื้อแล้ว อ่า เดี๋ยวซื้อกล่องแต่งกันเลยนะครับ ซื้อครบยังก็ไม่รู้นะ หรือผมกดดมๆไปนะ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะ ผมจะพายกระเป๋าดีไหม พายก็ได้เนาะ อันนี้กดรัวๆไปเลยนะเพื่อน กดรัวๆไปเลย ถ้าใครเล่นแบบ แบบตัวจะตายประจำก็น่าจะรู้นะครับ ว่าต้องกดรัวๆแค่ไหนก็มันจะเร็วดีนะครับ อ่า อ่า ผมพาไปห้าสิบสี่กว่า ห้าสิบสี่อัน ห้าสิบสี่กว่าอะไรแล้ว มา อุ๊ย คนอยู่ข้างๆ อุ๊ย อะจ๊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 ะอ๋อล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 อเอา เอา เอา อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นโซนเฟียตายนะครับ ซึ่งมาเล่นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่ความเครียดนะครับ เอ้ย เหมือนก็ยิงอยู่ข้างหน้าผมเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน นั่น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 เนี่ย กด skill ลิงนะครับ กด skill ลิงนะ เฮ้ย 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 เขาจะอัดหัวผมนะตอนนั้น โอ้ย ไอ้ได้ว่ะตัวนี้ว่ะ โอ้ โอ้ย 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 ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายวะ อ่า กด skill ลิงนะ อ่า นี่เห็นไหม ถ้าเรายิงคนได้เรื่อยๆนะครับ skill ลิงเราก็กดได้เรื่อยๆเช่นกันนะครับ สมมติว่าเรามีสี่หนึ่งนั่นเองนะครับ เรายิงอีกตัวหนึ่งล้มปั๊บ เรากด skill ลิง เอ้ย ไม่ตายวะ ออกมาดิ ผมมานะเดี๋ยวก็ เฮ้ย นี่กด skill ลิงนะครับ อ่า ถ้าเรายิงคนตายไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถกด skill ลิงแบบเรื่อยๆได้เช่นกันนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเรามี เราลงสี่หนึ่งนะครับ มีคนมาเราหาเราสี่คนนะครับ เรายิงอีกตัวหนึ่งล้มปุ๊บ เราก็กด skill ลิง แล้วก็เรากดยิงอีกตัวนึงล้มปุ๊บ เราก็กด skill ลิงได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับนัก โอ้ยไม่ตายว่ะ อุ้ย อุ้ยเกราะแตกเลยเพื่อน โอ้โห ปืนอะไรวะ มาเร็ว กด skill ลิงนี่เห็นไหม สุดยอดแค่ไหนเพื่อนๆ skill ลิงที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับผม มันก็มีหลายตัวละครนะที่อัปเดตมาใหม่แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม รีวิวตัวละครอะไรก็บอกผมมาได้นะครับกด skill ลิงนะ <laughs> บอกเลยว่าสนุกมากนะครับ skill นี้นะ เหมือนจะมีคนมาข้างผม อ่ะเดี๋ยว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 เปลี่ยนปืนเหรอน้อง อุ้ย อุ้ยหัวแตก กด skill ลิงนะ <laughs> บอกเลยแต่ถ้ามีสี่หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาที่คนเยอะๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่ออะไรวะน่ะ อุ้ยเยอะว่ะ กด skill ลิง นี่เห็นไหมเฮ้ยมันเกิดตรงนี้ว่ะ เฮ้ยเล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 ยเฮ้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 ย เฮ้ยเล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 ย เออกด skill ลิง ไหมเราสามารถกด skill ลิงได้เรื่อยๆนะครับ กด skill ลิง เห็นไหม กด skill ลิง กด skill กด skill ลิง กด skill ลิงอ่ะเนี่ยไม่เพื่อนๆมันกดได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีหลอดสีเหลืองอยู่นะมันจะหมดเวลาตัวนั้นนะ อุ้ยอันนี้กดไม่ทัน <laughs> อันนี้กดไม่ทันจริง <laughs> มันเร็วเกินนะ เอามันอยู่ขอบนั้นยิงไม่ได้ เฮ้ยมันหายวะ มาอยู่นู่นอยู่นู่น อุ้ยอุ้ยกด skill ลิง กด skill ลิง กด skill ลิง <laughs> อ่านี่นั่นเพื่อน เราก็จะได้แบบนี้มานะครับซึ่งบอกเลยว่า มันดีต่อการเล่น สี่หนึ่ง มากนะครับหรือว่า หนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็ อุ้ย <laughs> พระเจ้าจอส เจ้าจะมายิงหอคงเราไม่ได้นะ กด skill ลิงฮะอ่าบอกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกแล้ว มันยิงหัวผมอีกแล้วอ่ะไอตัวนี้เอาว่ะมันมันมันสดว่ะมันซ่าว่ะเพื่อนๆมันซ่าว่ะยิงหัวโหคงว่ะเอาว่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ <laughs> ให้ผมนะครับหรือว่าให้ผมรีวิวตัวละครไหนก็บอกมาได้เลยนะครับ หรือว่าสงสัยแบบตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบนะครับ เฮ้ยตัวละครลิงพิ้วจริงว่ะทีนี้พิ้วจริงว่ะเอาเอา นี่กด skill ลิง เห็นไหมเพื่อนๆบอกเลยว่า เฮ้ยยิงถูกกำแพงเฮ้ย กด skill ลิงฮะ มันมันหลบนะมันหลบไง บอกเลยว่า skill ลิงเป็น skill ที่ดีนะครับซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เท่าแต่ผมที่ชอบเล่นนะคือ ไปไหนก็ต้องเจอลิงนะครับ กด skill ลิง นี่ไปไหนก็ต้องเจอน้องลิงนี่อยู่ในเกมตลอดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน กด skill ลิงฮะอ่าเมื่อกี้ก็กดได้สองรอบนะแต่ผมกดรอบเดียวนะเพราะว่าไม่ไม่มีใครมาอยู่ข้างผมไง น้องคนนี้อีกแล้ว ขอ research บ้างเหอะ เอาเฮ้ยหายเอาเข้าไปในน้อยผมไม่อยากยิงเลยนะเพราะว่าผมเอ็นดูเขานะ อย่าเป็นเกมไงเพื่อน กูวิ่งฉิวเลยเว้ย ตอนนี้คนก็เหลือน้อยนะครับเหลือแค่สี่คน รวมผมนะรวมผมก็สี่คน ไม่โดนเลย นี่เซลมีคนอยู่ข้างผม โอ้โห โอ้โหพระเจ้า ไก่ปลอมตัวเปล่าแรงเกรนอะไรอย่างเนี้ยเลยมาเล่นกับผมอะ <laughs> ผมว่าจะไม่อัดฝ่ายไฮไลท์แล้วนะวันนี้โอ้โหโดนยิงต่อหน้าต่อตาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ อัดตัวละกันงัดหัวไม่โดนอัดตัวไปเลยเอองัดหัว อุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันเล่นเก่งนะ ใครมาขออะไรตอนนี้ เออสองนัดก็ก็สวยเหมือนกัน เออหัวแตกตัวอะไรลิงต่อฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้นี่อยู่นี่ เออกด skill ลิงฮะ เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน เฮ้ย ไม่ทันจริงๆว่ะ เอาตีกับดักผม <laughs> ก็จะกระโดดแต่จริงผมไม่ได้กระโดดนะ อ่ะตัวสับตะขบสองกด skill ลิงฮะ บอกเลยบอกเลย วิ่งมาอย่างนี้ก็หัวแตกที่กด skill ลิง <laughs> บอกเลยว่าเป็น skill ที่กดผืนมากนะครับ อัดตัวไปโอ้โหอีกแล้วฮะ ไอ้นี่มันแค้นผมมากเลยนะผมว่า มันคงแค้นผมจัดๆที่ผมยิงมันเนาะ ผมเห็นแล้ว มันมาอาไทยไรแน่นอนเลยตัวเนี้ย อืมกด skill ลิง เฮ้ยเวลเวลสูงนะเมื่อกี้ผมเห็นรูปโปรไฟล์นะ ไปไหนอะ กดผิดนัดหนึ่งเมื่อกี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ใจใจหน่อยวัดกันเลยอย่ากดโคโน่สิแน่จริงอะวัดกันไปเลย ไม่วัดใช่ไหม อือ อ่านะครับผมจะไม่ตัดคลิปนะทีนี้เพราะว่าผมจะไม่มาทำไฮไลท์นะนั่นเองนะครับใครยิงผมวะ อ่าครับตอนนี้คืออย่างระดับผมต้อง วัดตัวตัวอะไรอย่างเนี้ยอ่ากด skill ลิงก่อน เอ้ยที่จริงผมจะไปหลอกมันนี่หว่าเออคือหลอกยิงมันนะ เอาค้างค้าง ค้างก็ไปอ่า เดี๋ยวผมจะไปทำยิงมันแล้วแปลงร่างเป็นนี่นะครับโอ๊ยจ๊บป๊บป๊บไอตัวนี้นะที่ยิงกับผมตอนแรกนะ ผมจะวิ่งตามมัน เอาหาย น่าขึ้นบนไปนะ ช่วยเธอละ ไอ้นี่ไม่ยิงผมว่ะ มันไม่ยิงผมว่ะ นี่มันเอาว่ะนี่มันจะเอาว่ะ โคโน่กับลิงใครจะสู้ได้ฮะ เออบอกเลย กด skill ลิงแล้วก็ล่อมันยิงนะครับแต่ผมจะ อ๋อย่อย่อย่ออ๋อย่อย่อ คนที่ย่อผมก็จะไม่ยิงนะเอ้ายิงมันทำไมอ่ะอ๋อไม่ใช่ อยากเป็นแต่ โอ้โหมันยิงคมนะตัวนี้นะ ยิงคมนะเพื่อนๆ แต่ เกินไปว่ะเฮ้ยยิงเพื่อนเราอ่ะมันยิงเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราสวยมาก ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สวยมากเพื่อนเราเก่งมาก นี่บอกเลยเดี๋ยวผมจะไปหลอกมันอีกนะ ตอนนี้ก็มีประเด็นอยู่แค่ตัวเดียวนะครับในนี้นะ ที่ไอตัวยิงเก่งๆนะครับอยู่ข้างในนะ อย่าไปวัดกับมันนะครับถ้าเรารู้ว่าเราเล่นไม่เก่งนะอ่า วัดตัวตัวไปเลยอย่าแอบดิเฮ้ย เอาเอา ผมยิงไม่โดนเลย โดน หัวแทก หัวแทก เฮ้ยมันเกิดตรงนี้เลยว่ะ อุ้ยชิบหาย โผล่มาโผล่มา อุ้ยไม่แตกเพื่อนๆผมกด skill ลิงไงนะเมื่อกี้ อะไรเลยเลยเลย จ้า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  จะทำแบบล่อมันออกไปนะ โอ้เปิดโคโน่อีกแล้ว ไม่เฟี้ยวน้อง โคโน่ไม่ได้เฟี้ยวนะบอกเลย ไม่ใจเลย อืม อ่านะครับก็ สำหรับคลิปการรีวิวตัวละครเอ่อหอคงหรือตัวละครลิงของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าจะให้ผมทำคลิปแนวไหนก็ บอกผมมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ ก็ สวัสดีครับปั๊บ ปั๊บ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บังทำไม น้องสวัสดี <laughs> ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.